หลังจากที่อาร์ต พศุตม์ได้ไปออกรายการเปิดใจเล่าเส้นทางการขายหมูกรอบออกบูธ 15 เดือน มีเงินเก็บ 20 ล้าน แต่งานนี้กลับมีคนเข้ามาแซะไม่หยุด โดยมองว่าเพราะเป็นดาราถึงขายดีเทน้ำเทท่า อีกทั้งยังตั้งคำถามต่างๆนานาอีกด้วย ซึ่งประเด็นดังกล่าวทำให้อาร์ตได้ออกมาโพสต์ข้อความสวนกลับทันที ฝากถึงพวกกระจอกบอกว่า ฝากถึงพวกกระจอกตัวเองทำไม่ได้หรือเปล่า ถึงโยนความผิดให้แต่คนอื่นแอบสาม ส่วนใครที่บอกกรูปากหมา กรูก็ปากหมาใส่คนที่ปากหมาคืนก็แค่นั้น อย่าทำเป็นรับไม่ได้เวลาโดนสวนคืน 555 ใครพูดดี ผมก็พูดดีด้วย เช่น มันหลอกไงเลยขายได้ ขอโทษละกันที่หลอกว่าพวกมะรึง 555 แต่ถ้ามารยาทกรูแย่ และซามหรือยิง คงโดนด่าในโลกโซเชียลเต็มไปหมด แต่กลับกันกรูถูกชมตลอด ว่าไม่ถือตัว ยิ้มเก่ง คุยเก่ง พูดจาดี ดูแลลูกค้าดี บางบูธเห็นลูกค้าร้อนยืนรอหมูกรอบ กรูเดินเอากระดาษทิชชูให้ลูกค้าด้วย มันคือการเอาใจใส่ลูกค้า คิดสิคิด มันหลอกไงเลยขายได้ ขอบคุณนะที่ชม แต่เวลากรูอยู่บูธตั้งแต่ 11 นาฬิกา กรูนี่ยิ้มเหมือนคนบ้า คุยกับลูกค้า เรียกลูกค้าตลอด ไม่เคยแทบได้นั่งเวลาออกบูธจนของหมด ส่วนพวกมะรึงล่ะ ที่บอกขายไม่ได้ มะรึงได้เรียกลูกค้าไหมระหว่างวัน หรือแค่รอให้ลูกค้าเดินเข้ามาซื้อของเอง หรือนั่งเล่นโทรศัพท์ไม่สนใจลูกค้า หน้าไม่รับแขกไปวันๆ แล้วก็บอกขายไม่ได้คิดสิคิด มันหลอกไงเลยขายได้ กรูจะบอกไรให้นะ คนธรรมดาที่เขาไม่นั่งโทษอื่น แล้วขายดีกว่ากรูมีเยอะแยะ ไม่ใช่ดาราด้วย เช่น เจ๊แขกแหกปาก ขายขนมครก ใช่ดารามะ คิดสิคิด เจ๊แมน เดี๋ยวพวกเธอ ใช่ดารามะ คิดสิคิด เจ๊ไฝ ไข่เจียวปู ใช่ดารามะ คิดสิคิด เจ๊จง หมูทอด ใช่ดารามะ คิดสิคิด เจ๊ฝน ยำสับซิ่ง ใช่ดารามะ คิดสิคิด แม่วันนา จอปู ใช่ดารามะ คิดสิคิด เจ๊ฟ้า ร้านบารมีหอยระยอง ใช่ดารามะ คิดสิคิด ไอ้เบน ร้าน MM Bike ขายมอไซค์ ดึงไป ไอ้นี่มาจากเด็กหัวโปกเลย ตอนนี้แม่งมีร้านใหญ่โต เพราะมันพยายามศึกษาในทางที่มันถนัด ใช่ดารามะ คิดสิคิด และมีอีกเยอะมากๆ ที่ขายดีกว่าครู และรวยกว่าครู ที่เขาเป็นคนธรรมดา คนที่ผมยกตัวอย่างมานี่คนธรรมดาเลย แต่เขาพยายามหาจุดเด่นให้ตัวเอง หาเอกลักษณ์ในการค้าขายของแต่ละคน ไม่โทษนี่โทษนั้นด้วย ผมรู้จักเกือบทุกตน ทุกครั้งเจอกัน คุยกันแต่ทำไงให้ขายดีๆ ปรึกษาหารือกันด้วย บอกทางออกซึ่งกันและกัน ส่วนอีกพวกหนึ่งที่บอก มึงลองไม่เป็นดาราสิ จะขายได้ไหม ขอโทษนะ กรูเป็นดารา และเอาจุดเด่นตัวเองออกมาขายของเพื่อหารายได้เสริม และต้องขอโทษนะที่กรูขยันในแบบฉบับของกรู เดี๋ยวนี้มันยุคโซเชียล กรูก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็แค่นั้น ไม่ได้ใช้เพื่อตำหนิใคร ด่าใคร เหมือนพวกมะรึง แล้วมีเหตุผลอะไรที่กรูจะไม่ทำมาหากินโดยเอาจุดเด่นตัวเองมาใช้ กรูเชื่อถ้าพวกมะรึงเป็นดาราเหมือนกรู มะรึงก็ใช้ชื่อเสียงเหมือนกับกรูนี่แหละ จะมี EPC ดีไหมนะ 5555 จะบอกอะไรให้ ผมไม่มีความโมโหเลยเวลาพิมพ์ไม่ต้องบอกให้ผมใจเย็น ไม่ต้องบอกอย่าสนใจเสียงนกเสียงกา เพราะผมไม่เอาอารมณ์ผมไปใส่ใจกับคนประเภทนี้หรอก ผ่านมา 3 EP ผมเหมือนบอกบุญ ให้คนตามืดบอด จิตใจคับแคบ ให้เขาได้พบแสงสว่างบ้าง ไม่ต้องมัวโทษนั้นนี่ จับผิดนั้นนี่ ลองทำให้แบบที่ตัวเองไม่ถนัด ค่อยๆเรียนรู้ มันอาจจะเป็นทางหาเงินให้พวกมะรึงได้ พวกกระจอกดูถูกตัวเองว่าคนอื่นดีกว่า เพราะตัวเองทำไม่ได้หรือเปล่า ขอไปทำมาหากินก่อนนะ ยังอยู่เซ็นทรัลพิษณุโลก ถึง4 มิยอนนะคะบมาหากันได้ค้าบอบ